สวัสดีพี่น้องที่รักในพระคริสต์ค่ะ เราขอบคุณพระเจ้าที่เรามีโอกาสได้เข้ามาร่วมกันใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมยามเช้านะคะ ในวันนี้ค่ะจะมีโอกาสได้ อ่านและใคร่ครวญในพระธรรมยอห์นบทที่ห้าข้อที่สิบเจ็ดถึงยี่สิบสามในหัวข้อว่าพระบุตรร่วมงานกับพระบิดา แต่พระเยซูตรัสตอบพวกเขาว่าพระบิดาของเรายังทรงทำงานอยู่เรื่อยๆและเราก็ทำด้วย เพราะเหตุนี้พวกยิวยิ่งหาโอกาสที่จะฆ่าพระองค์ไม่ใช่เพราะพระองค์ฝ่าฝืนกฎวันสะบาโตเท่านั้นแต่ยังเรียกพระเจ้าเป็นบิดาด้วย ซึ่งเป็นการทำตัวเสมอพระเจ้า พระเยซูตรัสกับพวกเขาว่าเราบอกความจริงกับพวกท่านว่าพระบุตรจะทำสิ่งใดตามใจไม่ได้นอกจากที่ได้เห็นพระบิดาทำ เพราะสิ่งใดที่พระบิดาทำสิ่งนั้นพระบุตรจะทำเหมือนกัน เพราะว่าพระบิดาทรงรักพระบุตรและทรงแสดงให้พระบุตรเห็นทุกสิ่งที่พระองค์ทรงทำ และพระองค์ทรงแสดงให้พระบุตรเห็นการที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นอีกที่พวกท่านจะประหลาดใจ เพราะพระบิดาทรงทำให้คนที่ตายแล้วเป็นขึ้นมาและประทานชีวิตให้อย่างไรพระบุตรก็จะให้ชีวิตแก่คนที่ปรารถนาจะให้อย่างนั้น เพราะว่าพระบิดาไม่ทรงพิพากษาใครแต่มอบการพิพากษาทั้งสิ้นไว้กับพระบุตร เพื่อทุกคนจะได้ถวายพระเกียรติแด่พระบุตรเหมือนที่พวกเขาถวายพระเกียรติแด่พระบิดา คนไหนไม่ถวายพระเกียรติแด่พระบุตรคนนั้นก็ไม่ถวายพระเกียรติแด่พระบิดาผู้ทรงใช้พระบุตรมา เรื่องราววันนี้ค่ะในพระธรรมยอห์นบทที่ห้าข้อที่สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม พระเยซูกำลังพูดถึงสิ่งที่คนยิวในสมัยนั้นแทบจะรับไม่ได้ คือการบอกว่าตัวเองและพระบิดาหรือพระเจ้าที่เราเรียกกันว่าพระบิดาเป็นหนึ่งเดียวกันทำงานด้วยกันแล้วก็มีหลายคำพูดที่คนในสมัยนั้นฟังแล้วก็รู้สึกว่านี่คือการหมิ่นประมาทพระเจ้านะคะพระเยซูนะคะบอกว่าพระบิดากับพระองค์เนี่ยทำงานร่วมกันชาวยิวก็โกรธมากเลยแล้วก็เป็นการแสดงตนว่าเราเป็นพระเจ้านะคะแล้วพระเยซูก็บอกว่าพระองค์ไม่ได้ทำงานสิ่งต่างๆเนี่ยโดยลำพังแต่ว่าพระบิดาเคยทำอะไรพระบุตรก็จะทำเช่นนั้นด้วยนะคะเราเห็นว่า พระเยซูกำลังพูดอย่างนี้ว่าศักดิ์ศรีของพระบิดาเทียบเท่ากันกับศักดิ์ศรีของพระบุตร เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก และเป็นเรื่องที่ท้าทายมากสำหรับพระเยซูที่พูดสิ่งนี้ออกมาต่อหน้าคนยิวที่เชื่อและนับถือในพระเจ้า เหมือนเป็นการดูถูกพระเจ้า เหมือนเป็นการทำตัวเสมอเหมือนพระเจ้า แต่ทำไมพระเยซูจึงต้องพูดสิ่งนี้คะ ทำไมพระองค์จึงต้องเน้นว่าพระองค์ทำงานร่วมกับพระบิดา อันดับแรกเลยเนี่ยเรารู้ว่าถ้าพูดอย่างนี้แล้วมีความเสี่ยงหลายอย่าง กลัวคนจะต้องเกลียดหรือไม่ก็ถูกหาว่าเป็นผู้ที่สอนเท็จนะคะ มีหลายๆประเด็นค่ะ แต่พระเยซูจำเป็นจะต้องพูดสิ่งนี้ เพราะว่าพระเยซูต้องการสำแดงให้เห็นค่ะว่าพระองค์กับพระบิดาเนี่ยเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันจริงๆ พระองค์ทำในสิ่งที่ไม่ใช่เป็นสิ่งใหม่ แต่เป็นสิ่งที่ถ้าพระบิดาเคยทำ พระองค์ก็จะทำด้วย ถ้าพระบิดาเคยให้ชีวิตคนตายให้กลายเป็นคนฟื้นอีกครั้ง พระเยซูก็จะทำสิ่งเดียวกันนั้นด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยพระเยซูต้องการจะแสดงออกถึงอีกส่วนหนึ่ง ซึ่งเป็นเจตนาของยอห์นที่เขียนเรียบเรียงถ้อยคำเหล่านี้มา เพราะว่ายอห์นมีเจตนาว่าอยากให้คนอ่านเนี่ยรู้ว่าพระเยซูเป็นพระเจ้า ดังนั้นเนี่ยพระเยซูก็พูดในข้อความเหล่านี้ค่ะ ที่ยืนยันว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า โดยเริ่มต้นจากพระองค์ทำงานร่วมกับพระบิดา และพระองค์ก็ยืนยันว่าพระองค์เนี่ยไม่ใช่เพียงแค่ครูสอนธรรมดา แต่พระองค์มีสิทธิอำนาจเหมือนกับที่พระบิดาได้ทำด้วยนะคะ และพระเยซูก็บอกว่าเกียรติของพระบิดากับเกียรติของพระบุตรเนี่ย เป็นศักดิ์ศรีที่เหมือนกันค่ะ นี่คือสิ่งที่พระเยซูมีความกล้าหาญมากค่ะ ที่พูดถ้อยคำเหล่านี้ต่อหน้าบรรดาพวกยิว แต่ว่าเรารู้ว่าพระเยซูคริสต์พูดด้วยความเข้าใจและด้วยความมั่นใจเพราะนี่คือเรื่องจริง พระเยซูอาจจะเป็นเพียงแค่ศาสดาถ้าตามความเชื่อของศาสนาอื่น แต่ว่าเราทั้งหลายที่เป็นคริสเตียนเรารู้ดีค่ะ พระเยซูไม่ใช่แค่มนุษย์ที่สอนได้ดี หรือนำเสนอศาสนาคริสต์ได้ดี แต่พระเยซูทรงเป็นหัวใจหลักของคริสตศาสนา หรือของคริสตชน หรือของคริสเตียนเหมือนกับพระเจ้าพระบิดาเลย เพราะว่าคนที่ทำให้ เราทั้งหลายมีความเชื่อและรอดได้คือพระเยซู นี่คือสิ่งที่พระเยซูต้องการจะชี้ชัดให้กับคนที่เชื่อรู้ว่าคนที่เชื่อพระเยซูเท่ากับเชื่อพระเจ้า คนที่เชื่อพระเยซูคือคนที่จะเดินในเส้นทางเดียวกันกับที่พระเจ้าอยากให้เราเดินนะคะ พระเยซูไม่ใช่คนใหม่ที่มาล้มลากล้มล้มเลิกศาสนาเดิมนะคะ หรือว่าความเชื่อเดิมหรือพระคัมภีร์พันธสัญญาเดิม แต่พระองค์มาทำทุกอย่างสมบูรณ์ และพระองค์บอกว่าพระองค์นี่แหละเป็นพระเจ้า พี่น้องที่รัก วันนี้ค่ะ เราเองเรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้ พระเยซูถูกใช้มาโดยพระเจ้า พระองค์ก็ดำเนินชีวิตร่วมกับพระบิดา และเราล่ะคะ ที่เป็นผู้ติดตามพระองค์ เรามีชีวิตร่วมกับพระบิดาหรือไม่ ความคิดคำพูดต่างๆของเราสอดคล้องกับพระบิดาของเราในสวรรค์แล้วหรือไม่ ให้เรามีโอกาสได้ใช้เวลานี้ค่ะ ในการอธิษฐาน เราอยากเป็นเหมือนพระเยซูที่ทำงานร่วมกับพระบิดา เราอธิษฐานด้วยกันนะคะ ข้าแต่พระเจ้า พระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระเจ้า และในขณะเดียวกันพระองค์ก็ทรงเป็น พระบุตรของพระบิดา และพระองค์ทรงเป็นมนุษย์ด้วย สิ่งนี้ทำให้เราทั้งหลายเรียนรู้ว่า ใครก็ตามที่เป็นลูกของพระองค์จะดำเนินเจตนารมณ์ของพระบิดา พระเยซูดำเนินไปกับพระบิดา ทำตามใจพระบิดา ร่วมงานกับพระบิดา และอยู่กับพระบิดา เราทั้งหลายที่เป็นลูกเหมือนกัน ลูกทางความเชื่อ เราทั้งหลายนั้นก็ควรจะดำเนินชีวิตเหมือนกับพระบิดาด้วยเช่นเดียวกัน ขอพระเจ้าเมตตาที่เราจะมีความกล้าหาญที่จะดำเนินชีวิตอย่างลูกของพระเจ้า เหมือนอย่างที่พระเยซูคริสต์แสดงความกล้าหาญออกไป ว่าพระองค์ประกาศว่าตัวเองเป็นลูกของพระเจ้า ด้วยความภาคภูมิใจและด้วยความมั่นใจ ขอให้เราดำเนินชีวิตในแต่ละวัน โดยเฉพาะวันนี้ โดยการรู้ว่าเราเป็นลูกพระเจ้า เรามีสิทธิอำนาจเดียวกันกับพระเยซูคริสต์ และเราจะเดินในการอัศจรรย์ไปกับพระองค์ ข้าพระองค์อธิษฐานให้วันนี้เป็นวันที่เราดำเนินชีวิตให้สมกับเป็นลูกของพระเจ้า ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องที่รักคะ อยากให้เราเองมีโอกาสได้ย้ำเตือนกับตนเองนะคะว่าเราคือบุตรของพระเจ้า จงดำเนินตามหนทางของพระเจ้าค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน สำหรับช่อง KKPL Live และสนับสนุนพันธกิจของเรา ผ่านช่องทางที่ปรากฏบนหน้าจอ